สวัสดีครับเกษตรหมูพอเพียงสวัสดีพี่น้องมื้อนี้ค่ำหน่อยหนึ่งมาหาอ้ายไส้ เพิ่นก็มาจากงานผมก็ว่างจากหอสปูแล้วก็พามาเบิ่งโครงการปลูกไผ่ระยะชิดพี่น้องตอนนี้ก็เพิ่นได้กำลังเริ่มบังคับมันไว้สั่ง เริ่มให้น้ำไป
ครับเอาปุ๋ยเริ่มให้น้ำเอาปุ๋ยขี้ไก่ใส่
อ่าปีนี้เล่นสูตรใหม่แม่นบ่
เป็นสูตรใหม่
สูตรเด็ด ถ้าเก่าใส่ยูเรีย
บ่บ่บ่ถ้าเอาใส่ยูเรียมันข้าวเดียว
มันมันลำน้อยผมเลยเนาะ
มันมันมันนอน้อยเลยเอาขี้ไก่ลองเบิ่ง
ครับบัดนี้ลองสูตรขี้ไก่พี่น้องเดียวนี่ครับปลูกไผ่พี่น้องเป็นหยังคือว่าไผ่ระยะชิดพี่น้องนี่ครับเพิ่นว่าปลูกบ่ได้เอาลำเลยเพิ่นว่าเอาหน่อ
ได้สูตรใหม่
นี่ครับพื้นที่ บ่ประมาณบ่พอไร่น้อยสั่งเนาะ ไร่สองไร่เอาตีไปสองไร่เลย
สองไร่ ดันดันได้สองไร่บ่ละพื้นที่ที่เหลืออยู่เนี่ย
ประมาณสองไร่พื้นที่กันก็ไผ่ประมาณสองไร่ครับพามาย่างเบิ่ง
ตะกี้ตะกี้มันหลายอยู่
ตอนนี้เพิ่นกำลังใส่คนงานเอาผักตบใส่หยังสั่งเนาะเบิ่งพี่ นี่
ก็มาเต็งว่า
เก็บความชุ่มชื้น
ทิ่มใส่เงาให้มันมีความชุ่มชื้น
ครับมันสิมันขึ้นหน่อเร็วแม่นบ่
แล้วก็มันก็มันย่อยสลายมันก็เป็นปุ๋ยอีกซึ่ง
อืม
ตบสว่า
บัดไก่นอก็สิงามขึ้นแม่นเนาะ ระยะห่างเท่าใดก็นี่ก็
ตบสว่าก็ห้องกระเพาะได้
นี่พอมันก็หายากเลยเนาะ
เพาะอยุสาเจ้าของ
แม่นพอเองเฮ็ดเองตอนนี้เพิ่นกำลังให้น้ำพี่น้องให้น้ำได้จักมื้อสองสามมื้อแล้ว ก็ อีกอาทิตย์หนึ่งก็สิเห็นผลแล้วนะสั่งเนาะ เพราะว่าแต่ว่าสิหนาวก็สิมารอบหนึงก็พาพี่น้องมาเบิ่งครับนี่ก็การปลูกไผ่ระยะชิดพี่น้องก็สิปลูกเพิ่นเซาะร่องกลางกันได้พี่น้องเซาะลงไปประมาณห้าสิบเซน เพราะว่าอิหยัง กัน กันบ่ให้มันขึ้นโคนหน่อยสั่งมันบ่
มันก็ได้หลายอย่างเวลาเราใส่ปุ๋ยใส่หยังนี่มันก็สิอยู่แต่นี่มันสิบ่ มันก็สิบ่กระจายไป ไปไกลแล้วก็ช่วยการขึ้นโคน บ่ขึ้นโคนง่าย
พอลองมาแล้วเห็นผลแล้ว
มัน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 ดีกว่าเราปลูกพื้นเรียบ
พื้นเลี้ยวยกยกโคกอย่างเดียวแม่นบ่
พื้นพื้นพื้นเรียบนี่ขึ้นโคนไว
นั่นเพิ่นเอาตามนั้นนะพี่น้องเพิ่นว่าให้แทงลงไปวัน
ขุดหลุมเป็นร่องลง
ปลูกที่ๆเอา ครับเพิ่นปลูกบ่คือหมู่เด้พี่น้องเพิ่นปลูกอิหยังก็ศอกคูณศอกคูณสามเมตร สามสิบ สามสิบเซนพี่น้องเบิ่งเอา สามสิบเซนคูณ
เดี๋ยวมันก็ขึ้นมาเองของมัน
สามเมตรพี่น้อง เพิ่นว่าเพิ่นต้องการเอาหน่อเพิ่นว่าบ่ได้เอาลำแต่ว่าบัดสุดท้ายก็ได้ลำก่อนบ่
มันก็ตัดเนี่ยเฮ็ดฟืน
<laughs>
ตัดออกไปก็ใส่ประโยชน์อย่างอื่นเฮ็ดฟืนไว้ถ้าต้มหน่อไม้หน้าฝนคือเก่านั่นล่ะ
ก็โค้งไปโค้งมาอยู่หั่นน่ะ
<laughs> เออ
ก็พาพาพี่น้องมาย่างเบิ่งกันน่ะไปย่างออกนาพุ่นน่ะ
ฟืน ฟืนก็เอา
ตอนนี้ก็
ของกอไผ่นี่ล่ะฟืนก็ได้
เป็นเกษตรประยุกต์พี่น้องอยู่ในทีมงานเกษตรหมูพอเพียงนี่ล่ะ เพิ่นฐานะทางปลอดภัยเพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดงานรับเหมานำเพิ่นก็บ่มีเวลาตอนนี้ก็กำลัง อัดแล้วพี่น้อง หนึ่งหนึ่งไร่นี่ได้ประมาณพันต้นมันน้อยสั่งเนาะพันก่อบ่
ก็พุ่นละ
นี่ครับ บ่ปลูกหกคูณหก สี่คูณสี่ สามคูณสามเลยพี่น้อง หนึ่งศอกคูณคูณสามเมตรหนึ่งศอกหมายความว่าไงพี่น้องนี่ครับความห่างของนี่ครับ นี่ครับความห่างของต้นนี่ครับ สามสิบเซนห้าสิบเซนอะไรจังหวะเพิ่นเพิ่นว่า อันหมู่ใดอันอันคุณนายหักนอบ่ถือก็ห่างกันน้อยพี่น้อง นี่ครับตอนนี้กำลังเอา เอาผักตบดูสาขึ้นมาเก็บความชุ่มชื้นเพิ่นว่าอันสิสร้างแกบมันก็แพงหน่อยสั่ง
แพงเอาวัสดุที่เฮามีนี่ละเอาวัสดุเฮามี
แม่นนะเฮา เอาสิ่งที่เฮามี
เอ่อไอ้ผักตบชวามันก็เป็นปุ๋ยดีอยู่ดอก มันแห้งมันย่อยสลายมา ลงเหงาไผ่
บัดนั้น อันนี้ว่าสิว่าก่อก็บ่แม่นเนาะแถวหนึงนี่เฮาบ่เอาเฮ็ดแบบคือเดียวมือเลยเนาะ
มันขึ้นเลี้ยง
บ่บ่บ่แม่นก่อนบ่
เลี้ยงแถวมันเอื้อนเป็นกอบ่ได้ดอกเอื้อนเป็นแถว
<laughs> เป็นแถวบ่เลยเอิ้นเป็นแถวพี่น้องเป็นเรียกว่าเป็น
มันปลูกเลี้ยงแถว
สูตรกำแพงเมืองจีนพี่น้องคือจังนิ้วมือเฮาพี่น้องเห็นบ่ครับพี่น้องนี่ครับเฮ็ดสูตรใหม่นี่พี่น้อง
ปลูกแบบ
บ่คือหมู่เลยครับพิกัดก็บ้านหนองเดินตำบลเหล่าบัวบานอำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคาม ไผ่เลี้ยงพี่น้องไผ่ไผ่เลี้ยงระยะชิดใครสนใจก็แวะมาเบิ่งพี่น้องแน่นอนก็ อีกอาทิตย์หนึงก็เริ่มขึ้นนอแล้วพี่น้องตอนนี้ นี่กำลังเริ่มขึ้นนอ ตอนนี้อีกจักหน่อยเพิ่นก็กวดใบลงไปใส่เงาแล้วพี่น้อง พอเก็บความชุ่มชื้นนี่ครับบรรยากาศ เพิ่นเฮ็ดแบบสวนแบบประยุกต์ น้ำก็ให้ตลอดไว้ซังซะนี่
น้ำก็ใส่ตลอดใส่
เพราะเป็นการกระตุ้น
ปั๊มโซลาร์เซลล์ปล่อยใส่เลยยังเว้นตลอด
เขาแตกหน่อ ใส่หยังใส่ใส่น้ำในระบบระบบหยังแน่น้ำคลองบ่
รดน้ำ น้ำใส่ระบบน้ำบาดาลหด
อืมโซลาร์เซลล์เลยเห็นบ่
โซลาร์เซลล์น้ำบาดาลที่บ่เข้ม
พอเพิ่นน้ำดีเพิ่นว่าน้ำดีปลูกหยังก็งามพี่น้องกับใส่ใจดีครับพี่น้องเบิ่งบรรยากาศเพิ่นเหลาเหลานี่ครับ นี่ครับเฮ็ดบ่คือหมู่พี่น้องเขาเรียกว่าปลูกไผ่ระยะชิด ห้าสิบเซนคูณสามเมตรพี่น้อง ก่อนที่ปลูกห้าสิบเซนต้องขุดลงไปลึกลงไปห้าสิบเซนอันดับแรกพี่น้องกันขึ้นโค่นพี่น้องนี่ครับเขาจะบ่ขึ้นโค่นแล้วหน่อเขาก็สิสวยงามพี่น้องพอเขาเอาเศษวัชพืชเศษ ใบไม้กบลงไปพอเขาโผล่มาหน่อเขาสิขาวพี่น้อง เป็นสูตรสูตรของเกษตรหมูพอเพียงนะพี่น้องพาเพิ่นเฮ็ดก็ได้ส่ำนี้ก็ถือว่าสุดยอดพี่น้อง อีกอาทิตย์หนึงผมจะมาอัปเดตอีกขั้นตอนที่หนึงครับ ว่าสิหน่องามบ่งามก็นี่ครับกำลังให้ขี้ไก่ได้พี่น้อง ให้ขี้ไก่ ให้น้ำสม่ำเสมอแล้ว จากนี้ไปก็จะขึ้นหน่อก็ประมาณอีกยี่สิบวันเจอกันครับ สวัสดีครับเกษตรหมูพอเพียง